คราวนี้เดี๋ยวลองมาทำโจทย์นะครับ เราจะมาลองทำโจทย์ ในเรื่องของระบบสมการ การแก้หารากของระบบสมการโดยวิธี Newton Raphson นะครับ โจทย์ของเรานะครับ ก็ตอนนี้นะครับมีสมการสองสมการนะครับตัวแปรมีสองตัวเช่นเดียวกันก็คือ x กับ y ให้หารากของระบบสมการ x กำลังสามลบ หก y เท่ากับสองนะครับแล้วก็อีกสมการหนึ่งก็คือ ห้า เอ็กซ์ วาย บวก สอง วาย กำลังสองเท่ากับสิบสองนะครับเห็นว่าค่อนข้างซับซ้อนทีเดียวนะครับถ้าแก้สมการหาด้วยมือก็คงใช้เวลาสักพักหนึ่งทีเดียวเหมือนกันในการหานะครับถ้าหาได้ โดยที่ใช้วิธี Newton Raphson จุดเริ่มต้นที่ x เท่ากับหนึ่งแล้วก็ y เท่ากับหนึ่งนะครับจำนวนครั้งที่ให้ทำซ้ำเนี่ยจริงๆผมไม่ได้ให้ความสำคัญเท่าไหร่ในข้อสอบบางครั้ง ถ้าออกข้อสอบให้เป็นข้อเขียนให้ใช้คำนวณก็อาจจะบอกว่าให้คำนวณกี่ครั้งเพื่อให้ทดสอบดูว่าเราสามารถคำนวณให้เห็นได้แค่นั้นหรือเปล่านะครับแต่ว่าเวลาที่ใช้จริงๆเนี่ยเราใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในที่นี้ ผมไม่ใส่ใจว่าจะทำกี่ครั้งแต่แต่ว่าตอนนี้จะอธิบายเพื่อให้เห็นแค่ว่า เรา ทำโจทย์ยังไงนะครับแล้วมีเขียนออกมาเป็นระบบเป็นยังไงเพื่อให้ นักศึกษาได้เข้าใจตัวเนื้อหาทฤษฎีที่เรียนไปได้ชัดเจนมากขึ้นหลังจากที่เราได้ทำโจทย์แล้วนะครับ โอเคทีนี้เราเราเริ่มต้นเดี๋ยวผมจะลอกโจทย์ออกมานะครับ โอเคเริ่มข้อสามนะครับ เปลี่ยนสีกลับมาเป็นสีขาว สีเทานะครับ ข้อสาม ระบบสมการ โดยใช้วิธี Newton Raphson ครับซึ่ง สมการจากโจทย์ก็คือ x กำลังสามลบ หก y เท่ากับสองนะครับและอีกสมการหนึ่งก็คือ ห้า เอ็กซ์ วาย บวก สอง y ยกกำลังสองเท่ากับสิบสอง นะครับ จากนั้นก็จะ <coughs> ก่อนอื่นนะครับก็ต้องกำหนดให้ เอฟ หนึ่ง นะครับฟังก์ชัน เอฟ หนึ่ง ซึ่ง เอฟ หนึ่ง ถ้าจะเขียนให้ถูกต้องก็คือต้องเขียนว่า เอฟ หนึ่ง เป็นฟังก์ชันของ x และ y แบบนี้นะครับแต่ว่ามัน ทำให้เว่นเวอร์ยืดยาวผมก็จะไม่เขียนนะครับเขียน เอฟ หนึ่ง เท่ากับ x กำลังสามลบ หก y ลบสองก็คือย้ายสองมาด้านซ้ายนะครับเพื่อให้ เอฟ หนึ่ง เท่ากับศูนย์ สมการที่สอง เอฟ สอง เท่ากับ ห้า เอ็กซ์ วาย บวกด้วย สอง วาย กำลังสองลบด้วย สิบสอง นะครับเป็นฟังก์ชัน f ทั้งสองตัวครับ จากนั้น ผมจะย้อนไปดูใน PowerPoint นะครับ เพื่อให้เราเห็น เอาสูตรมาจากใน PowerPoint ได้นะครับแล้ว จากใน รูปนี้นะครับ จะเห็นว่าเราต้องการค่า f ก็คือฟังก์ชัน เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ได้แล้วนะครับ แล้วก็ j เราต้องการ Jacobian j เพื่อคำนวณหา delta x นะครับ โดยที่ Jacobian j นิยามของมันเราดูจากรูปนี้ก็ได้นะครับ แทนที่จะดูสูตรจากด้านซ้ายซึ่งดูยุ่งๆนะครับ ดูจากด้านขวาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเลียนแบบตรงนี้นะครับ เพื่อหาค่า Jacobian ออกมา เราก็จะได้ว่า J ครับเท่ากับ ของเรา Jacobian ก็จะมีแค่ แมทริกซ์ ขนาดสองคูณสองนะครับ ซึ่งตัวแรกก็คือ d ดี เอฟ หนึ่ง นะครับ ด้านบนเป็น ดี เอฟ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ด้านล่างเป็น ดี เอฟ สอง ด้านนี้เป็น ดี เอฟ สอง นะครับ แล้วก็ หารด้านล่างนะครับ ผมเขียนให้เห็นก่อนว่าคอลัมน์บนเนี่ยเป็นคอลัมน์แรกเป็น เอฟ หนึ่ง คอลัมน์ที่สองเป็น เอฟ สอง นะครับ ส่วน ขอโทษขออภัยแถวแรกเป็น เอฟ หนึ่ง แถวที่สองเป็น เอฟ สอง นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ diff เทียบอะไร คอลัมน์ในในคอลัมน์เนี่ยก็จะเป็น diff เทียบ x นะครับ ตัวนี้ diff เทียบ x คอลัมน์ที่สองนะครับก็จะเป็น diff เทียบตัวแปรที่สองก็คือ diff เทียบตัวแปร y นะครับ เพราะว่า ตัวแปร x ของเราที่ ผมเขียนโน้ตไว้ให้นะครับว่า x ของเราก็จะเป็น x กับ y แบบนี้ นะครับ เพราะว่าตัวนี้มีความสำคัญตรงที่ ถ้าเกิดว่าเรา ให้ เราให้ x เป็นตัวแรกนะครับ เราก็ต้อง diff เทียบ x ตัวแรกด้วยเช่นกัน ถ้าให้ y y เป็นตัวที่สองก็ต้อง diff เทียบ y ตามเป็นตัวที่สองนะครับ จากนั้น <coughs> ก็คำนวณค่า ดี เอฟ หนึ่ง by dx นะครับ ซึ่ง <coughs> เอฟ หนึ่ง ก็คือ x กำลังสามลบ หก y ลบสองนะครับ diff เทียบ x ก็จะได้ <coughs> สาม เอ็กซ์ นะครับ ลบ หก y diff เทียบ x ได้ ศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นผมใส่ศูนย์ไว้อย่างนี้ชัดๆนะครับ แล้วก็ลบสองก็เป็นศูนย์ด้วยนะครับ ผมไม่เขียนแล้วกันนะครับ มันจะดูเกะกะ เทอมที่สองนะครับ diff เอฟ หนึ่ง เทียบ y นะครับ เทอมแรก x กำลังสาม diff เทียบ y ได้ศูนย์นะครับ เทอมที่สองลบ หก y diff เทียบ y ได้ ลบหก นะครับ แล้วก็ ลบสอง diff เทียบ y ค่าคงที่ diff ก็ได้ศูนย์อยู่แล้วนะครับ เทอมถัดมานะครับ เอฟ สอง นะครับ เอฟ สอง By dx นะครับ ก็ diff เทอม ห้า xy diff เทียบ x ก็จะได้ ห้า y นะครับเทอมถัดมานะครับสอง y สอง y กำลังสอง diff เทียบ x ไม่มีเทอม x เพราะฉะนั้นก็ diff เราก็จะเป็นศูนย์ลบสิบสอง diff เทียบ x ก็เป็นศูนย์เช่นเดียวกันนะครับ ถัดมา df สอง by dx เอ่อ df สอง by dy ขออภัยนะครับเอ่อเทอมถัดมา diff เทียบ y เทอม ห้า xy diff เทียบ y ได้ ห้า x นะครับ สอง y กำลังสอง diff เทียบ y นะครับ ก็จะได้เป็น สี่ y นะครับ y กำลังสอง สองเด้งมาข้างหน้านะครับ ก็จะกลายเป็น สี่ y แล้วก็ลบสิบสองได้ศูนย์นะครับ ก็ได้ฟังก์ชัน j ออกมาแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับ เราก็จะหาฟังก์ชัน f ซึ่ง f เป็นเวกเตอร์นะครับ ซึ่ง f นิยามของมันก็คือ เอฟ หนึ่ง แล้วก็ เอฟ สอง นะครับ ซึ่ง <coughs> เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง ก็ก็คือ x กำลังสามลบ หก y ลบด้วยสองนะครับ แล้วถัดมาก็คือห้า xy บวกด้วย สอง y กำลังสองลบด้วย สิบสอง นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะได้ฟังก์ชัน f ออกมา พอได้ j กับ f แล้วเราก็สามารถคำนวณหา เดลต้า x ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราได้สมการฟังก์ชันที่พร้อมในการคำนวณแล้วนะครับ เราก็จะเรายังไม่ได้เริ่มต้นนะครับ ตอนนี้เราแค่คำนวณหาฟังก์ชันที่ต้องใช้เตรียมพร้อมไว้ก่อน คราวนี้เราจะเริ่มต้นการทำซ้ำหรือ iteration ครั้งที่หนึ่ง ตอนนี้เราเริ่มต้นด้วย x นะครับ เท่ากับผมจะไม่ใส่ตัวห้อยท้ายว่าเป็นครั้งที่เท่าไหร่นะครับ เพื่อความไม่สับสน โจทย์บอกว่าให้เริ่มที่ x เท่ากับหนึ่ง y เท่ากับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็เป็น x เท่ากับหนึ่ง y เท่ากับหนึ่งแบบนี้นะครับ จากนั้นก็เอาไปคำนวณหาจากโคเบียนนะครับ จากโคเบียนเท่ากับด้านบนนะครับ ก็แทนค่าลงไป สาม คูณด้วย x ก็คือหนึ่ง แล้วก็ลบหก ห้า คูณด้วย y y เป็นหนึ่งตอนนี้นะครับ คูณด้วยห้าคูณ x x เป็นหนึ่งนะครับ บวกด้วยสี่คูณ y y ก็เป็นหนึ่งนะครับ ก็จะได้ค่าจากโคเบียนออกมาเท่ากับ สาม ห้า ลบหก นะครับแล้วก็ห้าบวกสี่ได้เก้า นะครับได้จากโคเบียนออกมา ถัดมานะครับก็จะเป็นฟังก์ชัน f นะครับฟังก์ชัน f ก็จะมีค่าเท่ากับ x ยกกำลังสามก็คือหนึ่งกำลังสาม ลบหก y ก็คือหนึ่งนะครับแล้วก็ลบด้วยสอง ห้า x เป็นหนึ่ง y เป็นหนึ่งบวกด้วยสอง y กำลังสองก็คือหนึ่งกำลังสองลบด้วยสิบสอง นะครับ โอเคตรงนี้เดี๋ยวผมใช้ ไม่ต้องใช้ MATLAB ก็ได้นะครับอันตัวบนนะครับก็คือ หนึ่งลบด้วยหกลบด้วยสองนะครับก็จะเป็นลบแปดบวกหนึ่งก็ได้ลบเจ็ดนะครับ ถัดมาด้านล่างนะครับห้าคูณหนึ่งคูณหนึ่งได้ห้า ห้าคูณด้วยห้าบวกด้วยสองลบสิบสอง ห้าบวกสองได้เจ็ดนะครับเจ็ดลบสิบสองได้ ลบห้า นะครับก็จะได้ลบเจ็ดกับลบห้าแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ <coughs> ย้อนกลับไปดูสูตรใน ไฟล์ PowerPoint เมื่อกี้นะครับเราก็เอามาใส่เป็นในสมการ j คูณ delta x เท่ากับลบ f อย่าลืมลบตัวนี้นะครับดังนั้นเราก็จะได้ กลับมาที่สมการเมื่อกี้นะครับ จาก j คูณด้วย delta x นะครับเท่ากับลบ f เวลาที่เราเขียนเห็นใน PowerPoint นะครับเห็นว่ามันเป็นเวกเตอร์ผมในในเวลาพิมพ์เนี่ยเราใช้ตัวหนาแทนการเป็นเวกเตอร์ได้ โดยทั่วไปถ้าเป็นแมทริกซ์เราจะใช้ตัวอักษรตัวใหญ่ถ้าเป็นเวกเตอร์จะใช้ตัวอักษรตัวเล็กนะครับเป็นความนิยมแล้วก็เวลาเห็นก็จะเข้าใจง่ายแต่เวลาพิมพ์เนี่ยเวกเตอร์ใช้ตัวหนาได้แต่เวลาเขียนเนี่ยเราเขียนเป็นตัวหนาลำบากเราก็มักจะใช้สัญลักษณ์ที่เป็นหมวกด้านบนตัวแปรเพื่อให้รู้ว่าเป็นเวกเตอร์นะครับ จากตรงนี้ นะครับเราก็จะเราก็จะใช้ ตั้งสมตั้งตัวแปรออกมานะครับ J ด้านบนมี J แล้วนะครับแล้วก็มี F แล้วก็ใช้ MATLAB ช่วยในการคำนวณได้เลยนะครับ ผมก็เขียน สมการ ดูนะครับ โอเค เราก็ใช้เราก็เขียนมา j เท่ากับ สาม ลบหก แล้วก็ห้า แล้วก็เก้านะครับ เราจะได้ j ออกมานะครับแล้วก็ f นะครับเท่ากับลบเจ็ด แล้วก็ห้า นะครับได้อ๋อ ผิดนะครับลบเจ็ดกับลบห้านะครับจากนั้นคำนวณหา delta x นะครับ dx เท่ากับ j backslash นะครับแล้วก็ f นะครับ ต้องเป็นลบ f ด้วย นะครับเพราะว่าสูตรมันเป็นลบ นะครับก็จะได้ dx ออกมามีค่าเป็นเท่านี้นะครับ ก็จะได้ delta x นะครับมีค่า แก้สมการ ได้ delta x เท่ากับ หนึ่งจุดหกสามสอง นะครับแล้วก็ลบ ศูนย์จุดสามห้าศูนย์เก้า นะครับอย่างที่บอก เลขถ้าด้านหน้าเลขเป็นศูนย์ควรใช้ทศนิยมสี่ตำแหน่งนะครับ หลังจากได้ delta x แล้วนะครับก็จะเอามา คำนวณหา x ตัวใหม่นะครับซึ่ง x ใหม่นะครับก็จะเท่ากับ x เดิม นะครับแล้วก็บวกด้วย delta x นะครับ แล้วก็ x ตัวเดิมนะครับโจทย์จากโจทย์ x ตัวเดิมก็คือ หนึ่งทั้งคู่นะครับ x กับ y เป็นหนึ่งบวกด้วย delta x ก็คือ หนึ่งจุดหกสามสอง ลบ ศูนย์จุดสามห้าศูนย์เก้า นะครับก็มาบวกเลขกันก็จะได้ออกมาเป็น สองจุด หกสามสอง นะครับแล้วก็ หนึ่งลบด้วย สามห้าศูนย์เก้า ครับ จึงคำนวณด้วยคำนวณในใจได้แต่ว่ามีโอกาสผิดพลาดนะครับก็เอาชัวร์ๆนะครับหนึ่งลบสามห้าศูนย์เก้าได้ ศูนย์จุดหกสี่เก้าหนึ่ง ได้ค่า x ออกมานะครับซึ่งตัวนี้ก็คือตัว ตัวแปร x ตัวใหม่นะครับตัวนี้คือตัวแปร y ตัวใหม่ที่ได้นะครับจากนั้นคำนวณหา error นะครับ error ก็จะมีสองตัวก็คือ error ของตัวแปร x กับ error ของตัวแปร y นะครับเพราะฉะนั้นเวลาคำนวณต้องคำนวณทั้งคู่นะครับ error ของตัวแปร x ก็จะได้ค่าเท่ากับ ค่า delta x นะครับของตัวตัวบนนะครับก็คือ หนึ่งจุดหกสามสอง หารด้วย x ตัวใหม่นะครับก็คือ สองจุดหกสามสอง นะครับ absolute คูณด้วยร้อย นะครับก็คำนวณออกมาก็จะได้ ใช้ MATLAB ช่วยในการคำนวณนะครับ x absolute หนึ่งจุดหกสามสอง หารด้วย สองจุดหกสามสอง คูณด้วยร้อย ครับก็จะได้ error ออกมาประมาณ หกสิบสอง จุดศูนย์ศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค จากนั้นตัว error y นะครับเปอร์เซ็นต์ py ก็จะคำนวณด้วยวิธีการเดียวกันนะครับ delta y เท่ากับ จากเวกเตอร์ delta x นะครับก็คือ ศูนย์จุดสามห้าศูนย์เก้า หารด้วย y ตัวใหม่ y ตัวใหม่คือ ศูนย์จุด หกสี่เก้าหนึ่ง นะครับแล้วก็คูณด้วยร้อย ครับก็จะได้เท่ากับ absolute ศูนย์จุดสามห้าศูนย์เก้า หารด้วยจุดหก สี่เก้าหนึ่งนะครับแล้วก็คูณด้วยร้อย ได้ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเท่ากับ ห้าสิบสี่จุดศูนย์ ห้าเก้าห้า ก็คือ ศูนย์หกศูนย์ ครับทศนิยมขึ้นนะครับ เปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ คำนวณเสร็จครั้งแรกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคำนวณครั้งที่สอง นะครับเราก็จะคำนวณโดยใช้ ถ้าคำนวณในครั้งที่สองนะครับเราก็จะได้ ตอนนี้ x เป็น สองจุดหกสามสอง นะครับ y เป็นเท่ากับ ศูนย์จุดหกสี่เก้าหนึ่ง นะครับเราก็จะต้องเอา x กับ y ใหม่ที่ได้เนี่ยไปคำนวณใน Jacobian ใหม่นะครับซึ่งจะเห็นว่าเอา x ใหม่ y ใหม่ไปคำนวณใน Jacobian แล้วก็เอา x กับ y ใหม่ไปคำนวณหา f ใหม่นะครับ แล้วก็พอได้ Jacobian กับ f ใหม่ก็เอามาคำนวณ delta x ใหม่นะครับก็เป็นตามแพทเทิร์นเดิมนะครับเราก็จะเอา Jacobian เท่ากับจุดๆๆนะครับ ผมเขียนวงเล็บไว้ว่าหาใหม่เพราะว่า หลายคนไม่ยอมหา Jacobian ใหม่นะครับ Jacobian ต้องหาใหม่ทุกครั้งเพราะว่ามี x y ใหม่นะครับแล้วก็ f ก็เช่นกันนะครับก็เอามาคำนวณใหม่นะครับหาใหม่เช่นเดียวกันนะครับจากนั้นก็เอามาคำนวณหา delta x เช่นเดิมนะครับ ก็จะได้ delta x ออกมานะครับ พอได้ delta พอได้ delta x แล้วก็เอามาคำนวณหาหา x ตัวใหม่นะครับ ว่าได้เป็นเท่าไหร่นะครับ พอได้ x ตัวใหม่แล้วก็มาคำนวณหา error x error y ครับว่าได้เท่าไหร่ก็เป็นตาม pattern นี้นะครับ เราก็จะได้ คำเราก็จะเสร็จหนึ่ง loop นะครับ เราจะหยุด loop ก็ต่อเมื่อทั้ง ex และ ey น้อยกว่าค่า error ที่ตั้งไว้นั่นเองนะครับ ก็ถึงจะหยุดทำโอเค ก็จบนะครับ วิดีโอบรรยายเรื่องนี้ยาวสักนิดนึงนะครับ เพราะว่า มีความซับซ้อนแล้วก็ใช้เวลาในการคำนวณนะครับ